สวัสดีครับพบกับรายการฟ็อก จะ โอเฟลสวัสดีครับพบกับรายการ Foxred Channel นะครับผมวันนี้ก็มา อีกแล้วครับมาครับโปเกมอนนะ เดี๋ยวก็เปิดให้เล่นกันนะ IP Serve IP Hamachi ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับผม เหมือนเดิมดูผมบอกควันตีตีอติ เอ้ยทำไมใช้ดาบตีอะไรไม่อ๋อ ลืมไปเขาปรับแล้วโอ้ ดาบบวกพันนะ โอ้โอ้โอ้ค้างกระตุกด้วย ดูมันบนอะไรกันนะผม น่าเบื่อจังครับ นี่ไอ้ จ้า นี่ก็คือรับภัยของเซิร์ฟผมนะนี่นะ นี่เท่านั้น
ไอ้จ้า
ชุดเกราะเหล็กรองเท้านี่
จะสู้เหรอ
มันทะเลาะ
ไปเจ็บ
แอปเปิลทอง enchant นะ
ดัก เจ้าตายแล้ว
ไอจามาสู้กันดีลองมาดี
ไปบ้าน เอ้ยท่าไหนดีวะ เฮ้ย
แล้วก็เล่นวันเดียวก็พัฒนาได้เท่านี้แหละ
เฮ้ยโยไอตัวที่ไอเคนใช้ท่าหน่อยวะ
ธาตุเหล็กไฟแล้วก็น้ำแล้วก็ลมเอ้ยไม่ใช่แล้วก็พืช
เร็ว
กาดอนเนี่ยธาตุเหล็กส่วนมากมันจะเป็นธาตุเหล็กแต่มันมีธาตุเยอะ มันมีธาตุ Solar Beam เนี่ย
เอิร์ธเควก
อ๋อนี่ก็คือสถานที่กิจกรรมนะจากที่เจลมาเซ็ตเจลไม่ได้เปลี่ยนเป็นกิจกรรมเลยอะ นั่นนะกิจกรรมนั่นเนาะ
เร็วๆเลือกท่าดิ
กิจกรรมตรงนั้นอาจจะเป็นกิจกรรมจับมอน อันนี้นะกิจกรรมใครชนะก็ได้นะได้รางวัล
ไม่เอามาวะ
กิจกรรมชุบบล็อก
ไฟ
กิจกรรมทุบบล็อกนะ
ไปก่อนโหตี
อีวักเกิดเยอะแถวเนี้ย เนี่ยใครชอบอีวักหรือโปเกมอนธาตุหินหรือไฟอะไรก็นี่ลิงไฟเกิดเยอะ เนี่ยลิงไฟเกิดไม่ได้เสกอะไรทั้งนั้นนะ ลักคูซ่าใครล่ะนะเอ้ยลักคูซ่าเรากับมันใครใหญ่กว่าวะ
โอ้
โอ้โหลักคูซ่าทำไมลักคูซ่ามันใหญ่กว่าเราเยอะเลยวะ ดูดิ
ชาเดียวเปล่าวะ
ดู เด
เฮ้ยมิวแล้วว่าไอ้มิวทูทิ้งไปแล้วด้วย
มานี่เนี่ยยืนได้ เจ๋ง
ไอเคนทำไงไม่ได้เลย โอ้
ใครอยากได้โปเกมอนเทพก็บอกได้นะแต่ยกเว้นเกรด S นะ เกรด S ตัวอะไรก็ได้ยกเว้นโปเกมอนที่ผมมี เกรด S นะ ไคโยก้ามาแล้ว
ทางนี้หมดแล้วด้วย
เดี๋ยวไทโยก้าเมื่อวานมันร้อนแรงอยู่วันนี้ร้อนมากร้อนแรงอีกเฮ้ยไทโยก้าร้อนแรง อ๋อโอเคหายร้อนละ
โอ้โห
หายร้อนละ
นะ
ไอโยก้ามาแล้วชนชนชน
เดี๋ยวบอก ใครว่ากาเฟ
ชน
ใครไม่ชอบ
ชนนั่นดิ
ฝ่ายบัค
กะจะแจกโพธานะแต่ไม่เอาดีกว่าให้มาขอกันเอาเองใครอยากได้ก็ขอได้ ทางนี้ก็ตามเนี้ยลงเหมืองเอาไปลงเหมืองก็มา
เฮ้ยไงจูเหรอ
เนี่ย โปรเทคผม สักนิดเดียว
ทันเดอร์ช็อค
เนี่ย
เอาแค่ทาง
ออกแล้วเนี่ย
สาม
ไปทางนี้ได้มีเรวินเยอะ
ใช้ได้แค่ท่าเดียวอะ
นี่
เฮ้ย ลืมไปนะ
ทันเดอร์ช็อค
แต่ว่า
มาทำโต๊ะ enchant กันเถอะเฮ้ยพวกเองมาช่วยกันทำโต๊ะ enchant หน่อยดิ
ดาบบวกพันบวก
จ้าช่วยกันทำช่วยเราทำโต๊ะ enchant หน่อยดิ
เป็นนึงขอไอ เป็นนึง ไอรักษาโปเกมอน
โอ้โอ้ค้างค้างค้าง
นะใสใส
เฮ้ยยูโร
เธอมี
ผมอัพดาบบวกพันแล้วมันเสกไม่ได้อะ
โอ้อ้าวเวแล้ว
มันบอกว่าอันเออร์เลอร์อันนาวไอเทม
มัน
ไม่รู้ไม่รู้ขอตัดก่อนนะตัดตอนที่มานะ
อ้าว พิมพ์จุดหน่อย
กลับมาแล้วครับผมโอ้โหสวยเลยเมื่อกี้ค้าง
เกม พิมพ์หน่อยคุณยศ VIP เหรอ
เป็นแอดมินเคนเป็น เคนจะเป็น staff ผู้ดูแลเซิร์ฟ
ใช่
นะลองพิมพ์ดิ staff อะ นี่นะ staff นี่นะ แล้ว ลองผู้ช่วยของ staff นะพูดง่ายๆเลยแหวะ
ไอ้ดีมอนดีมอน
ไม่กอด
<laughs> คนดูแลเซิร์ฟก็มีแค่2คนนะ มีแค่นี้แหละ
ไม่เชื่อคุณลองลง YouTube
อันนี้แค่เป็นขี้ข้านะครับ
ขี้ข้านะครับผมมันคือขี้ข้า ขี้ข้าเลยนะ
มันคือขี้ค่ะ
คือ เอ้ยเอ็งเป็นขี้ข้าเราเอ็งต้องรับใช้เรา เดี๋ยวพอมันขี้เสร็จเราก็ต้องฆ่ามันอีก มันเลยเรียกว่าขี้ข้า
คนละเรื่อง
หาไหมเนี่ย
ไม่
โอ้โหสร้างเป็นเสาอะไรเนี่ย
โปเกมอนที่ไม่สามารถจับได้
อ้าว
เอ้ยนี่ไงพิกาจูลืมเอาเวลให้มันว่ะ
โห
นี่ไงตัวนี้ที่อัพแล้วไม่เสร็จ เอามิว
โอ้ตัวนี้แหละ
ผมไม่ชอบมิวทูนะ ว่าทำไม
ลืมหนึ่งอย่าง
หา Thunderstone ก่อนนะว่า
อยู่ไหนแวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อยู่ไหน
ให้ม้ามันรักเรายังไงอะให้ม้ารักเรา
โตเนี่ย ถือ Thunderstone
ดิ
อมอม
โอเคได้
มาล่าสุดอมหาหาปุ๊บ แล้วปั๊บ พับให้มัน
น่ารักเรายังไงอะ
ก็ไปจับตุ่นมันแล้วบอก ถุย
เฮ้ย รักแล้วรักแล้วไม่ได้ขี่
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยลงดิ
ไปจับตูดมาแล้วก็พูดว่ายาลาเนกา
เฮ้ย เอาดี
ฮะก็ขึ้นไปขี่หลังมันไงขึ้นไปขี่หลังแล้วกด spacebar ค้างอ่ะแล้วพอมันดีดก็ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นรูปหัวใจอ่ะ
มาขึ้นรูปหัวใจเหรอ
ขึ้นรูปหัวใจยัง ตัวไหนเดี๋ยวทำให้ตัวเนี้ย ลงมาก่อนลงมาก่อน เนี่ยมันเชื่องแล้วเนี่ย ขี่ได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวมันต้องใส่อานให้ก่อน
อ่ะ เดี๋ยวให้ ใส่
ปึ๊บ ใส่ให้แล้วอ่ะแล้วเองก็ขยับตามมัน
แดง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 
<laughs>
แดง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 เอ๊ะมาตาย
ดู มัน ดูมันดูมัน <laughs> โอ้ยหา
แดงแดง
ขอไอตัวเล็ก
แดงแดง
ไปโอ้โห กระเด็น
มา
เอาแล้วใครทำตรงเนี้ย
เออใครทำวะต้องเป็นคนอัพวิดีโอ
มา
อ่า
ขี่ม้าสู้
ทำ
เดิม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 ตาดำ
ไปชื่อ
ไล
แดง
จู
แดงแดงแดง
มิวทู
ไอ้
มิวทูมิวทู
เยอะ เยอะ ผมทิ้งไปแล้ว
ไอ้บ้า
เก็บวิวไว้อย่างเดียวไม่เก็บวิวทัวร์ เอ๊ะน้ำมา
มันคือผู้ชายในฝันบุรุษในตำนานบุรุษผู้กระจอก
มาไม่ที่เป็นช้า
อันเดเดมเดมเดเดแทนแท้เดม
ไหนนี่ไง
โยอย่าตีนี่ของเรานะ เฮ้ยม้ามานี่ก่อน
ร่างที่ Enchant
เอ้ยในเวอร์ชันนี้มันมีที่ห้อย
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าใครมีซื้อผมมีไม่ค่อยเก่งมีใครอยากเล่นหรือเปล่านะ
ที่ห้อยคอม้าเปล่า
ถ้ามีก็
เกณฑ์
มีเปล่า
โปรโมทไว้ก่อน
เกณฑ์มาขี่ม้าให้กับผม
เฮ้ยมันมีที่ห้อยคอม้าเปล่า เป็นเชือกอะ
ม้ามา
มีมั้งเวอร์ชัน 1.7.2 นี่มีอยู่แล้ว
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวหาให้
โอ้ ทางหมดทั้งเกม
เอา เฮ้ยใจเย็นด้วยเนี่ยเหรอเชือกจุงนี่ปะเนี่ย
เออ เออเนี่ย
เฮ้ยมันมีเยอะ
สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ